จากเรื่องของเหมืองบิตคอยน์นะครับพาไปที่สงขลานะครับเพราะว่ามีคนโดนมือดีเอาหินปาใส่หัวในขณะที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์ผ่านถนนเส้นหนึ่งนี่โชคดีนะฮะที่ยังใส่หมวกกันน็อกทำให้ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากมายนะครับแต่เขาบอกว่าเจอแบบนี้มาแล้ว2ครั้ง ที่อำเภอสะเดาครับจังหวัดสงขลาครับมีผู้ใช้ Facebook ชื่อว่าปลั๊กเขาไปโพสต์เรื่องเนี่ยอยู่ในกลุ่มด่านนอกคลับคนวัยมันซึ่งมีคนติดตามเยอะนะครับโพสต์เรื่องราวเล่าบอกว่าตัวเองขี่มอเตอร์ไซค์กลับจากทำงานที่ห้างโลตัสสะเดาตอนนั้น 3 ทุ่มครึ่งวันที่ 21 สิงหาคมพอถึงจุดเกิดเหตุก็คือถนนกาญจนวนิช ตอนนั้นถูกปาก้อนหินใส่ตรงกลางหัวครับโชคดีที่สวมหมวกกันน็อกก้อนหินโดนแค่หมวกกันน็อกเป็นรอย ออกมาเตือนประชาชนบอกว่าขับรถด้วยความระมัดระวังจากนั้นก็เลยมีการแชร์ต่อเรื่องนี้เป็นจำนวนมาก ผู้สื่อข่าวติดต่อไปหาคนโพสต์นะครับก็คือคุณขจรวิทย์ยอดไกลอายุ 18 ปีครับอยู่ที่อำเภอสะเดาแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูที่เกิดเหตุพร้อมกับทางตำรวจด้วยนะครับแล้วก็ปลัดอำเภองานป้องกันแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพร้อมกันในบริเวณนี้ครับ ตอนกลางคืนเนี่ยมันมืด เพราะว่าไฟเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่จากการสอบถามขจรวิทย์หรือว่าน้องปลั๊กเนี่ยเดินทางกลับจากที่ทำงานเพื่อจะกลับบ้านที่ด่านนอกแต่ขณะที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงที่เกิดเหตุมีคนปาหินใส่หัวครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยตกใจก็เลยเร่งเครื่องออกจากจุดเกิดเหตุโชคดีที่ไม่ได้รับบาดเจ็บมีเพียงแค่หมวกกันน็อกเป็นรอย ขจรศักดิ์บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกปาแบบนี้มาแล้ว2ครั้งและเป็นจุดเดียวกันด้วย ตอนที่โพสต์ใน Facebook ก็มีคนทักเข้ามาบอกว่าเคยเหมือนกัน
อืม
เคยโดนถูกปาบริเวณนี้เหมือนกันครับก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรีบนำตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ก็เกรงว่าถ้าเกิดเป็นแบบนี้ต่อไปมันจะมีคนเจ็บขึ้นมาจริงๆ
ค่ะ
คืนวันพุธครับ ขับรถมาประมาณ 3 ทุ่มครับ 3 ทุ่มครึ่ง
ขับรถมาจากไหน
จากโลตัสสะเดา มีคนปาหินใส่หัวครับ
ตอนนั้นเราเห็นไหมว่ามีคนปาหิน
ไม่เห็นครับ
เห็นแต่ว่าเห็นตรงก้อนหินใช่ไหม
ครับ
เราได้รับบาดเจ็บไหมตอนนั้น
ไม่ครับ
ไม่ได้รับโดนครั้งแรกเหรอหรือว่ายังไง
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้ว
ใช่ครับ อยากให้ระวังกันมากๆนะครับอย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะครับ ขอให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดการด้วยนะครับ มันเป็นอันตรายต่อประชาชนมากเลย
ลองคิดง่ายๆถ้าเกิดไม่มีหมวกกันน็อกนะฮะ
ค่ะ
แล้วขี่มาด้วยความเร็วถ้าเกิดปาสวนเข้าไปเนี่ย
อืม
บาดเจ็บถึงขั้นเสียชีวิตได้เหมือนกัน
ค่ะ
ทางตำรวจสภ.สะเดาและฝ่ายปกครองก็ยืนยันบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้ครับฝากประชาสัมพันธ์ใครที่เคยโดนแบบนี้ให้เข้ามาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพื่อเร่งหาเบาะแสคนร้ายหน่อยครับ
ค่ะ